สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องวีนา คืนบาปสาปจากหลุม เป็นเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงในประเทศอินโดนีเซีย เป็นเรื่องราวของวีนา หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งนักซิ่งประจำเมือง ซึ่งหัวหน้าแก๊งก็เป็นถึงลูกตำรวจใหญ่ และชอบทำตัวนักเลงหาเรื่องคนในเมืองไปทั่ว ด้วยความที่วีนาปฏิเสธการเข้ามาคุกคามของหัวหน้าแก๊ง เธอก็เลยต้องจบชีวิตลงแต่การจากไปของเธอถูกสร้างหลักฐานให้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ จึงทำให้วิญญาณของเธอออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เรื่องเปิดมาที่วีนามาที่ร้านตัดผมร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านของป้าลินดาเพื่อนสนิทของเธอ วีนามาตัดผมออกหนึ่งกระจุก เพราะผมของเธอไปติดกับหมาฝรั่งเข้า หลังจากเธอตัดผมเสร็จป้าลินดาก็ทำการต่อผมใหม่ให้กับเธอ วีนาขอผมเก่าเธอที่ตัดออกเพื่อที่จะเก็บไว้ แต่ป้าก็เตือนด้วยความเชื่อของคนบ้านเขา ถ้าอะไรที่ตัดออกก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิต ถ้าเก็บไว้กับตัวก็เหมือนกับเอาซากศพมาพกไว้วีนาเป็นคนที่ชอบกินน้ำแข็งเล่นมากๆ เคี้ยวเล่นเป็นขนม ไม่สนใจว่าเหล็กดัดฟันที่ใส่อยู่จะหลุดออกมาไหม หลังจากนั้นวีนาก็เดินออกมากับลินดา วีนาส่งกระดาษที่ด้านในมีข้อความให้กับลินดา บอกว่าให้ลินดาเอาไว้เปิดดูเวลาที่คิดถึงเธอ ตัดมาที่สวนสาธารณะ วีนามานั่งรอพี่สาวมารับ โดยที่มีลินดานั่งอยู่เป็นเพื่อน แต่ยายก็โทรมาบอกว่ารถยางแบนขออีกสิบห้านาที เดี๋ยวพี่สาวจะออกไปรับวีนาก็ว่างั้นเธอกลับเอง เพราะว่าเธอกลัวจะมืดไปมากกว่านี้ สักพักเดเดนเพื่อนบ้านของลินดาที่จะมารับลินดากลับบ้านด้วยกันเป็นประจำก็มาถึง พร้อมกับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าจากี ลินดาบอกให้วีนากลับกับจากี เพราะว่าจากีไปทางเดียวกับบ้านวีนา ลินดาก็เลยเดินไปบอกจากีให้ จากีก็ยินดีที่จะไปส่งวีนา แต่อยู่ๆก็มีเสียงโครมครามดังมาจากด้านตรงข้าม ลินดารู้สึกไม่ค่อยดี เธอเลยหันไปชวนวีนาว่าให้เรียกมอไซค์แล้วนั่งไปด้วยกัน แต่จากีก็ยืนยันว่าเขาจะไปส่งให้เอง ระหว่างทางกลับบ้านจากีก็ขอวีนาไปส่งของตามที่ต่างๆที่เขานัดเอาไว้ พอวีนากับลินดาออกกันมา ก็มีมอไซค์คันหนึ่งที่เหมือนว่าจะรอใครอยู่ ก็รีบขับออกไป ตัดมาที่วีนาบอกให้จากีไปส่งเธอที่หน้าโรงเรียนใกล้บ้าน เดี๋ยวเธอจะเดินไปต่อเอง แต่จากีก็อาสาจะไปส่งถึงบ้าน พอจากีมาส่งของเสร็จ กำลังจะออกรถก็มีแก๊งมอไซค์กลุ่มใหญ่มารออยู่ วีนามองไปเห็นก็เหมือนเธอจะรู้ว่าเป็นใคร เธอเลยบอกให้จากีรีบไป แต่สุดท้ายพวกเขาก็หนีกันไม่พ้น วีนาและจากีโดนไม้ฟาดจนหล่นไปที่พื้น แล้วคนที่กำลังจัดการวีนาอยู่นี่ เขาชื่อว่าเอ็กกี้ เป็นหนุ่มบ้านรวยพ่อเป็นตำรวจใหญ่ และก็เป็นหัวหน้าแก๊งมอไซค์อีกด้วย เอ็กกี้เป็นคนที่มีนิสัยหยาบคายชอบมีเรื่องไปทั่ว เอ็กกี้จัดการกับวีนาไม่ยั้ง ไม่สนใจว่าวีนาจะร้องขอยังไง ส่วนลูกน้องเขาก็จัดการกับจากีและเรื่องก็ตัดมาตอนเช้าตำรวจฝ่ายพิสูจน์หลักฐานพากันมาที่เกิดเหตุสักพักตาและพ่อของวีนาก็มาถึงผู้กำกับเดินเข้ามาบอกตากับพ่อว่าร่างวีนาถูกส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วและหลักฐานที่ตำรวจพบตอนนี้สันนิษฐานได้ว่าคืออุบัติเหตุตาก็สงสัยว่ามันเป็นอุบัติเหตุยังไงพอดูจากสภาพรถแล้วมันไม่มีร่องรอยการชนอะไรเลยและพ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าแดนนี่เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของเรื่องนี้เขาคอยทำงานช่วยตำรวจแดนนี่เข้ามาบอกผู้กำกับว่าเขาก็คิดเหมือนกันว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ผู้กำกับก็สั่งไม่ให้แดนนี่มายุ่งที่บ้านของวีนาตอนนี้คนในบ้านจัดงานศพให้กับวีนาคนละแวกนั้นก็พากันมาที่งานส่วนแม่และพี่ชายของวีนาที่อยู่มาเลเซียมาไม่ได้เพราะติดสัญญาในการทำงานและเรื่องการเข้าเมืองในห้องวีนาตอนนี้ยายเสียใจมากนั่งกอดชุดของวีนาทั้งน้ำตาระหว่างที่ยายอาบน้ำทำพิธีให้กับวีนายายก็เกิดได้ยินเสียงวีนาร้องไห้บอกว่าเธอเจ็บและยายก็เห็นตัววีนามีแต่ร่องรอยที่ดูไม่ได้เลยส่วนแดนนี่ที่ไม่เชื่อว่าเรื่องของวีนาเป็นแค่อุบัติเหตุเขาเริ่มค้นหาประวัติความเคลื่อนไหวในโซเชียลของวีนาก็รู้ว่าวีนาเป็นแค่เด็กสาววัยใสที่รักการเดินแบบมากและแดนนี่ยังได้ยินเสียงร้องช่วยด้วยระหว่างการหาดูข้อมูลอีกด้วยวันที่สองของการจากไปของวีนาวันนี้ครอบครัวจะทำการฝังร่างวีนานนท์เพื่อนในกลุ่มของวีนาและเพื่อนๆในห้องเรียนก็พากันมาร่วมพิธีมีแค่ลินดาเพื่อนรักที่สุดของวีนาคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้มาร่วมงานเลยตั้งแต่วันแรกนนท์มาหาลินดาที่บ้านลินดาเธอรู้สึกผิดมากๆไม่กินไม่นอนและไม่กล้าจะไปร่วมงานเธอคิดว่าที่เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้เพราะว่าเธอให้วีนากลับกับจากีส่วนแดนนี่ก็มาตามสืบกับป้าของลินดาและถามว่าแฟนของลินดาได้เข้าร่วมแก๊งมอไซค์ไหมแต่ป้าก็ยืนยันว่าไม่มีและด้วยความที่ป้าของลินดาเป็นคนที่ลึกลับเหมือนกับว่าเขาจะติดต่อกับวิญญาณได้และเขาก็เชื่อว่าลินดาก็ทำได้เหมือนกันก็เลยให้แดนนี่ลองไปถามกับลินดาดูแดนนี่เลยสงสัยว่าเสียงที่เขาเคยได้ยินคือเสียงของวีนาใช่ไหมป้าลินดาบอกว่าวิญญาณของวีนามีเวลาแค่เจ็ดวันในการสะสางเรื่องที่ค้างคารวมถึงสิ่งที่ไม่สามารถฝังไปกับร่างเธอได้พวกเครื่องรางวิกต่อผมเหล็กดัดฟันหรือว่าสัตว์เลี้ยงถ้าทำไม่สำเร็จวีนาก็จะไม่ไปเกิดใหม่ยิ่งถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นกับวีนาไม่ใช่อุบัติเหตุแบบที่แดนนี่สงสัยแล้วก็ต้องหาคนผิดมาให้ได้ทางด้านของลินดาเธอนั่งดูกำไลข้อมือที่เธอใส่คู่กับวีนาเธอนึกย้อนไปที่โรงเรียนก่อนหน้านี้ลินดากับวีนาเห็นลูกมันเพื่อนของเขามีโลโก้แก๊งดูมไรเดอร์ซึ่งเป็นแก๊งมอไซค์ขนาดใหญ่ที่ชอบทำตัวกลางเหมือนผู้ร้ายและโลโก้นี้ก็เป็นโลโก้ที่ลุกมันเป็นคนออกแบบให้ลุกมันบอกว่าเขาเคยโดนพวกนี้รังแกแต่พอเขาหาวิธีเลี่ยงโดยการไม่สู้กลับและออกแบบโลโก้ให้กับพวกนั้นมันก็ไม่มายุ่งกับเขาอีกเลยกลับมาที่ยายนอนไม่หลับเธอเลยตัดสินใจบอกตาว่าเธอเห็นแผลบนตัวของวีนาทั้งตัว เธอเชื่อว่าวีนาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแน่ๆ ยายเดินผ่านห้องวีนาก็เห็นว่าของในกล่องที่วีนาเก็บไว้ในตู้ถูกเอาออกมาวางไว้บนเตียงยายเข้าไปนั่งดูก็เห็นเส้นผมของวีนาที่เธอเก็บเอาไว้ยายก็เลยเก็บทุกอย่างใส่เข้าไปในกล่องเหมือนเดิมยายจะเปิดตู้เสื้อผ้าก็ได้ยินเสียงวีนาร้องไห้เหมือนคนเจ็บปวดเรียกยายจ๋ายายจ๋าวันที่สามตำรวจเรียกยายให้มาตรวจสอบของของวีนาว่ามีอะไรหายไปไหมซึ่งมันก็มีผมที่วีนาเก็บไว้ในซองพี่สาววีนาบอกกับยายว่าวีนาไปตัดผมที่ร้านป้าของลินดายายก็งงว่าผมที่วีนาเก็บคือผมที่วีนาไปตัดในวันเกิดเหตุแต่เขากลับไปเจอที่บ้านได้ยังไงพอคืนนั้นวีนาไม่ได้กลับบ้านเลยสักพักแดนนี่ก็เข้ามาแนะนำตัวกับยายและจะขอคุยด้วยเรื่องวีนาแต่ผู้กำกับก็ออกมาซะก่อนตัดมาที่ลินดาเธอฝันถึงวีนาว่าวีนาจะมาเอาชีวิตเธอสภาพของวีนาคือเดินเหมือนคนเจ็บปวดไปทั้งตัวลินดาสะดุ้งตื่นขึ้นมาแดนนี่ก็มาขอคุยกับลินดาที่บ้านลินดาคิดว่าแดนนี่ต้องช่วยสืบเรื่องนี้ได้เธอเลยตัดสินใจเล่าให้แดนนี่ฟังระหว่างที่ลินดาเล่าแดนนี่ก็ขออัดเสียงเอาไว้เธอเล่าตั้งแต่ลุกมันเป็นคนออกแบบโลโก้ให้กับพวกดูมไรเดอร์แต่มีหนึ่งคนในกลุ่มที่ชื่อว่าเอ็กกี้ที่ชอบตามรังควานวีนาเอ็กกี้มีแฟนอยู่แล้วชื่อว่าตีกามีอยู่วันหนึ่งเอ็กกี้มารอรับตีกาที่หน้าโรงเรียนพอเจอวีนาเอ็กกี้ก็รีบเข้ามาหาซื้อไอติมมาให้วีนาและวีนาก็รับไว้เพราะเธอคิดว่าไม่มีอะไร พอตีกาเห็นเข้าวันต่อมาตีกาก็พาพวกมาเล่นงานวีนาในห้องน้ำเอาหมากฝรั่งมาติดผมวีนาวีนาก็เลยเลือกที่จะสู้กลับเธอเอาน้ำล้างพื้นลาดตีกากลับไปหลังจากวันนั้นที่วีนาโดนตีกาแกล้งพวกเธอก็ได้ไปเจอเอ็กกี้อีกครั้งที่ร้านกาแฟ เอ็กกี้พยายามดึงให้วีนามานั่งกับแก๊งของพวกเขาแต่วีนาก็ไม่ยอมจนวันที่ก่อนจะไปตัดผมกับป้าลินดาวีนาถามเธอแปลกๆว่าเคยโดนแกล้งไหมสำหรับวีนาเรื่องผมสำคัญกับเธอมากๆเพราะเธออยากเป็นนางแบบมืออาชีพในตอนนั้นวีนานึกไปถึงวันที่วีนาเดินแบบเสร็จแล้วเธอเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำเอกกี้ที่คอยมองวีนาอยู่ก็ตามเข้าไปหาวีนาที่ห้องน้ำโดยการให้ลูกน้องเฝ้าหน้าประตูเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าเอกกี้พยายามจะโบ๊ะบะวีนาแต่วีนาก็ขัดขืนวิ่งหนีมาทางหน้าห้องน้ำเอกกี้จับตัววีนาเอาไว้วีนาก็เลยบ้วนน้ำลายใส่หน้าเอกกี้ต่อหน้าคนอื่นจนลูกน้องของเอกกี้เห็นเข้าและเผลอหัวเราะออกมาเอกกี้รู้สึกเสียหน้ามากและเจ็บใจเพราะไม่เคยมีใครปฏิเสธเขาลินดาพยายามถามวีนาว่าถามเธอทำไมเรื่องที่โดนแกล้งวีนาก็เลยว่าเธอนึกถึงคำของลุกมันที่ไม่ควรลุกสู้แต่ลินดาก็ให้กำลังใจวีนาว่าวีนาเก่งแล้วที่สู้คนลินดาปิดท้ายด้วยคำว่าให้แดนนี่ช่วยสืบคดีนี้ด้วยนะเพราะเธอไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุส่วนเอกกี้ตอนนี้พ่อของเขาสั่งห้ามออกไปข้างนอกเหมือนพ่อจะรู้ว่าเอกกี้ไปสร้างเรื่องอีกแล้วเขาก็เลยจะส่งเอกกี้ไปที่จาการ์ตา ระหว่างที่เอกกี้นอนเซ็งอยู่บนเตียงเขาก็ได้ยินเสียงของแข็งกระแทกพื้นรัวๆพอลงจากเตียงก็เห็นว่ามีน้ำเปียกพื้นเป็นวงกว้างเขาก็เลยเข้าไปที่ห้องน้ำก็มีก้อนน้ำแข็งหล่นอยู่เต็มไปหมดแถมยังมีอีกกองใหญ่ในอ่างอาบน้ำซึ่งน้ำแข็งนั้นก็คือน้ำแข็งที่วีนาชอบเคี้ยวเป็นของว่างเอกกี้เห็นผีวีนาโผล่ออกมาจากกองน้ำแข็งและพยายามจะจัดการกับเขาเอกกี้วิ่งหนีออกมานอกห้องจนเกือบจะกระโดดลงจากชั้นสองแต่พ่อก็วิ่งเข้ามาคว้าตัวได้ทันในวันที่สี่แก๊งดูมไรเดอร์คุยกันเรื่องเอกกี้เอกกี้สั่งให้พวกเขากบดานเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วจะรอดแต่เขาคิดว่าเอกกี้หนีออกนอกเมืองไปแล้วเพราะพ่อเอกกี้เป็นตำรวจใหญ่ ทางด้านแดนนี่ตอนนี้มาที่จุดเกิดเหตุเพื่อถามคนในละแวกนั้นถึงแก๊งดูมไรเดอร์ชาวบ้านเลยบอกว่าพวกแก๊งมอไซค์ชอบไปอยู่กันตามตอกเล็กๆหน้าโรงเรียนมัธยมแดนนี่ก็เลยไปตามทางที่ชาวบ้านบอกจนเจอรังของพวกมันและเขาก็ยังเจอคราบอะไรบางอย่างที่พื้นอีกด้วยส่วนลินดาที่ตอนนี้ก็ยังเศร้าอยู่เธอเอากระดาษที่วีนาเคยบอกไว้ว่าให้อ่านตอนคิดถึงเธอข้อความในกระดาษเขียนไว้ประมาณว่าลินดาทนคิดถึงเธอไม่ได้เลยต้องเปิดอ่านใช่ไหมเธอมีเรื่องอยากจะบอกแต่ไม่รู้จะบอกยังไงดีเธอกลัวว่าเราต้องแยกจากกันสุดท้ายเธอคงเปลี่ยนไปคงไม่ใช่วีนาคนเดิมแล้วเพราะว่าเธอพ่ายแพ้ยอมให้ถูกรังแก เธอคงคิดผิดที่คิดว่าควรตอบโต้เมื่อโดนรังแกที่ลูกมันพูดอาจจะถูกที่บางครั้งก็มีการกลั่นแกล้งคุกคามที่สู้กลับไม่ได้ลินดาก็อ่านไปร้องไห้ไปและตอนนี้แม่กับป้ากำลังจะส่งเธอไปอยู่ที่เมืองอื่นเธอก็พร้อมที่จะไปเพราะไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วหลังจากที่ลินดาอ่านข้อความของวีนาจบอยู่ๆลินดาก็กรีดเสียงดังเหมือนคนจะขาดใจแม่กับป้ารีบวิ่งขึ้นมาดูและตอนนี้ในตัวของลินดาไม่ใช่ลินดาแล้วแต่เป็นวีนาที่มาเข้าสิงเธอที่บ้านวีนายายสงสัยว่าผมของวีนาที่เธอเห็นยังอยู่ไหมแต่พอเปิดดูในกล่องก็ไม่มีแล้วยายเลยบอกกับพี่สาวว่าวีนาอาจจะอยากบอกอะไรกับเราพูดไม่ทันขาดคำเพื่อนบ้านลินดาก็มาหาบอกว่าตอนนี้วีนาเข้าสิงลินดาอยู่และจะไม่ยอมออกถ้าไม่ได้คุยกับคนที่บ้านยายพ่อและพี่สาวของวีนาก็รีบมาที่บ้านของลินดามาถึงพี่สาวกับพ่อก็เรียกวีนาวีนาร้องไห้เรียกพ่อเรียกยายบอกว่าเธอเจ็บมากพี่สาววีนาก็เลยรีบบันทึกเสียงเอาไว้ยายบอกวีนาว่าเธอเข้าใจเธอได้ยินที่วีนาบอกตอนอาบน้ำศพแล้ววีนาก็เลยพูดออกมาว่าเธอถูกทำให้ตุยไม่ใช่อุบัติเหตุเธอโดนไม้ใหญ่ฟาดเข้าที่หลังแบบไม่ตั้งตัวโดนฟาดมือจนหักและก็โดนมอไซค์ดึงไปตามทางเธอเจ็บมือมากๆส่วนที่หัวเธอก็โดนโขกกับมอไซค์เธอสลบไปเพราะหมดแรงและพวกมันก็พาเธอไปช่วยกันโซเดมาคอมจนเธอใจจะขาดจากิพยายามจะเข้ามาช่วยเธอแล้วแต่จากิก็โดนด้วยแถมพวกมันยังบังคับให้จากิทำอีกด้วยมันขี่มอไซค์ให้โดนขาเธอจัดการเธอจนเธอและจากินิ่งไป พวกมันก็พาเธอมาสร้างหลักฐานตามที่ทุกคนเห็น วีนาบอกให้ไปจัดการกับพวกมันให้หมด โดยเฉพาะคนที่กำลังจะหนีไปจาการ์ตา มันชื่อว่าเอ็กกี้เป็นลูกตำรวจ มันบอกว่าชอบมีนาแต่วีนาถุยน้ำลายใส่มัน และยายก็พยายามพูดให้วีนาออกจากร่างลินดา เพราะกลัวว่าลินดาจะไม่ไหว วีนาก็ร้องไห้บอกว่าเธอตุยลินดาไม่มาหาเธอเลย เธอก็เลยมาหาลินดาเอง และสุดท้ายวีนาก็ยอมออกไปจากร่างลินดา ป้าลินดาบอกว่าวีนาอยากให้ครอบครัวรับรู้ เธอจะได้จากไปด้วยดีก่อนที่จะครบเจ็ดวัน พี่สาววีนาก็เลยตัดสินใจโทรหาแดนนี่เรื่องวีนา ในวันที่ห้าคลิปเสียงของลินดาที่ถูกวีนาเข้าสิง ก็กระจายไปทั่วเมือง ตำรวจเรียกพี่สาววีนามาคุย ยายก็ตามมาด้วย ตำรวจเรียกพวกเธอมาคุยกับทนายและแดนนี่ คนที่อัพไฟล์เสียงลง YouTube ก็คือแดนนี่นั่นเอง ซึ่งแดนนี่เขาก็คือน้องชายของผู้กำกับ ผู้กำกับบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อว่ามันคืออุบัติเหตุ แต่แค่เพราะว่าหลักฐานยังไม่มากพอ ที่เขาต้องปล่อยข่าวออกไปแบบนั้น เพราะไม่อยากให้การสืบคดีรั่วไหลไปถึงคนนอก ตอนนี้คนร้ายยังลอยนวลอยู่ และจะได้ชื่อคนทำผิดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ และคลิปเสียงของลินดาก็ตรงกับหลักฐานที่ตำรวจได้เจอมาแต่คนร้ายจะเป็นลูกตำรวจหรือลูกใครก็ต้องโดนจับเหมือนกัน และพวกเขาจะต้องขอเปิดหลุมเอาวีนาขึ้นมาชันสูตรใหม่ แต่ดูเหมือนว่าพอตารู้เรื่องเขาก็จะไม่ยอมให้ทำ เพราะว่าเขาคิดว่าวีนาไปดีแล้ว ยายก็ว่าวีนายังไม่ได้ไปไหนเลย พี่สาวก็เลยช่วยพูด เพราะว่าคิดว่าพวกแก๊งมอไซค์ต้องถูกจับมาลงโทษ ถ้าปล่อยไปก็จะทำแบบนี้อีก ที่บ้านเอกกี้เขาก็เจอกับผีวีนาอีกแล้ว และครั้งนี้เขาก็ไม่รอด วีนาทำทุกอย่างที่มันทำกับเธอ วันที่หกลินดากับแม่มาหายายที่บ้านวีนา พี่สาววีนาบอกว่าเธอลบไฟล์เสียงออกไปแล้ว แดนนี่ก็ลบแล้ว เธอขอโทษลินดา ลินดาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเธอคิดว่าเธอชดเชยให้กับวีนา และอยู่ๆวีนาก็มาสิงร่างลินดาอีกครั้ง วีนาร้องหาผมและเหล็กดัดฟันของเธอ เพราะว่าเธอตายไปตาไม่หลับ พี่สาวของวีนาก็เลยรีบโทรหาผู้กำกับ ว่าให้ฝ่ายชันสูตรเอาเหล็กดัดฟันกับผมต่อวีนาออกมาให้หน่อย พอได้ตามที่เธอขอแล้ว วีนาก็ออกไปโดยดี และตำรวจก็สั่งจับในแก๊งมอไซค์ทุกคน แต่จับได้แค่ แปด คนจาก สิบเอ็ด คน เอกกี้และอีกสองคนที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาตุยไปหรือยังหรือว่าไปไหน บางคนคิดว่าเขาหนีไปที่จาการ์ตาอย่างที่วีนาบอกแล้ว และบางคนก็คิดว่าพวกเขาเปลี่ยนชื่อเพื่อหลบหนีไปที่อื่น หลังจากทุกอย่างจบลง พอก็เอาผมต่อกับเหล็กดัดฟันมาให้กับวีนา และลินดาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อที่จะลืมเรื่องราวที่นี่ จบลงไปแล้วสำหรับวีนา คืนบาปสาปจากหลุม เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย